เรื่องของน้ำท่วมฟังทางนี้หน่อยครับ ประเด็นนี้น่าสนใจจากอาจารย์เสรีสุภารทิตนะครับ อาจารย์ได้โพสต์ตั้งคำถามไว้น่าสนใจมากบอกว่า ชาวบ้านในหลายชุมชนที่อยุธยาเขาสะท้อนความรู้สึกมา หนึ่ง ทำไมเขาต้องรับน้ำแทนคนกรุงทุกปี สอง ทำไมเขาถึงได้รับผลกระทบมากขึ้น สาม ในอดีตเขาเคยอยู่กับน้ำอย่างมีความสุข แต่ปัจจุบันทุกข์เหลือเกิน สี่ แต่ก่อนเขาเคยอยู่ริมน้ำแต่ปัจจุบันเขาถูกผลักให้เป็นคนนอกคันกั้นน้ำจากการสร้างถนนเป็นคันของหลายหน่วยงาน และ ห้า ทำไมเขาต้องชินกับน้ำท่วม แต่มันเกินเลยความชินไปแล้ว ขอฝากหน่วยงานต่างๆ มาตอบคำถามชาวบ้านหน่อยครับ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อาจารย์ทิ้งท้ายด้วยนะครับบอกว่าถ้าไม่ทำอะไรก็ต้องนำภาษีของทุกคนมาจ่ายค่าเยียวยาปีละกว่า สองหมื่น ล้านบาท สิบ ปีก็เป็นเงิน สองแสน ล้านบาท จะเอาเงินมาจากไหน และมันจะมากขึ้นจนเป็นภาระของประเทศหรือเปล่า การป้องกันย่อมดีกว่าการเยียวยาแน่นอน ที่ผ่านมาหลายๆรัฐบาลคิดและทำอะไรไปบ้าง นี่คือตัวอย่างหนึ่งของการเมืองเรื่องของน้ำ